เริ่มแรกทีเดียวผมได้อ่านบางโศลกที่อาจารย์ทาง เชียงใหม่ ท่านแปลไว้บางโศลก จากนั้นผมก็สั่ง หนังสือภาษาอังกฤษมาจากอังกฤษ ชื่อ 100,000 Song of Milarepa จากนั้นผมก็เริ่มแปล สมัยนั้น ซอฟต์แวร์ Word Processor มี CU Writer ของจุฬาซึ่ง สมัยนั้นยังใช้ระบบ DOS อยู่ ผมก็พิมพ์ไม่เป็น ก็จิ้มทีละนิ้วนี่แหละ ก็เริ่มแปลแล้วก็มีหนังสือมิลาเรปะออกมา โดยเริ่มให้บริษัทเลี่ยงเชียงพิมพ์แล้วก็ออกจำหน่ายเฉพาะบางโศลก ต่อมาในที่สุดก็ ทำจนครบทั้งหมดเท่าที่ได้ปรากฏในหนังสือ The 100,000 Song of Milarepa ทราบว่าหนังสือเล่มนี้ เคยได้รับรางวัล ชนะเลิศ ท่านอยู่ในป่า แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกรอบของคณะสงฆ์ ป่าของทิเบตก็เป็นภูเขาหิมะ ท่านก็ สามารถอยู่ได้ เพราะสามารถสำเร็จวิชา ที่พวกทิเบตเขาเรียกดูโมฮีต สร้างความร้อนขึ้นมาได้ ท่านเลยห่มผ้าฝ้ายบางๆตัวเดียว ไปไหนมาไหนบนภูเขาหิมะ การแสดงธรรมของท่าน ก็เป็นโลกุตตรธรรมล้วนๆ โลกุตตระแปลว่าโลกอุดร หมายความ ว่าเป็นไปเพื่อ หลุดพ้นจากโลก หรืออยู่เหนือโลก แม้ว่าโลกุตตรธรรมจะเป็นเรื่อง ลึกซึ้งมาก แต่ท่านก็ มีวิธีของท่านเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว ในการที่จะถ่ายทอดออกมา โดยอาศัย ธรรมชาติรอบๆตัวเรานี่แหละ เทียบเคียง แล้วก็ทำให้สามารถเข้าใจ ธรรมะขั้นลึกได้ สิ่งที่ผู้ฟังจะได้รับนี่ก็ ที่จริงก็ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของท่านด้วย แต่การแสดงธรรมของท่านมิลาเรปะเนี่ย สามารถกล่าวได้ว่า เป็นการแสดงโลกุตตรธรรม ซึ่งเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น จากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็อาจจะอยู่เหนือศีลธรรมแบบที่ คนทั่วๆไปเข้าใจกัน เพราะเป็นเรื่องที่ธรรมชาติตามที่เป็นจริงนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่ วิญญาณเรารับรู้ ผ่านอายตนะทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะทั้งหมดทั้งสิ้นที่วิญญาณรับรู้นี้ ถ้าโดยความจริงแท้อย่างถึงที่สุดแล้ว ปราศจากสถานภาพที่เป็นจริงทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่เข้าถึงความจริงแท้สูงสุดนี้ ดวงจิตจะไม่ยึดมั่นสิ่งใดๆเลย อย่างชนิดที่เป็นไปเอง โดยไม่ต้องเจตนาจะไม่ยึดมั่นถือมั่น
ก็จริงๆเนี่ยที่ได้รับเกียรติมาบรรยายเรื่องของท่านมิลาเรปะนี่นะคะ ติ่งคิดว่า เป็นประโยชน์มากเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พูดถึงข้อธรรมชั้นสูงขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในสิ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะทั้งเรื่องของตัวละครแต่ละตัวที่พูดถึงกิเลสที่มีอยู่ในตัวเองนะคะกิเลสความต้องการหรือแม้ความดีความชั่วต่างๆเนี่ยผ่านทั้งตัวปีศาจผ่านทั้งตัวละครต่างๆนะคะตรงเนี้ยคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้ว ในส่วนที่เป็นการมาบรรยายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมะเรื่องธรรมะเนี่ย เป็นเรื่องที่เราจะต้องเผยแผ่แล้วก็เผยแพร่ให้กับผู้คนอันนี้คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ได้รับเกียรติมาบรรยายในครั้งนี้ค่ะส่วน คิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานตรงนี้ อยากจะขอแยกเป็น3ส่วนหลักๆนะคะก็คือว่า ส่วนแรกเนี่ยในเรื่องของการเรียนรู้อย่างที่ติ่งเกริ่นไว้ก็คือว่า ในตัวละครแต่ละตัวที่อยู่ในเรื่องราวที่ท่านมิลาเรปะพูดถึงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการสอนธรรมะ ที่ลึกซึ้งและขณะเดียวกันเนี่ย ตัวละครแต่ละตัวก็ได้แสดงความเป็นตัวเองออกมา ให้เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าในภูมิไหนก็ตามนะคะเพราะไม่ใช่แค่มนุษย์นะมันมีปีศาจ มี อะไรต่างๆขณะเดียวกันก็อยู่ใน บรรยากาศของสิ่งแวดล้อม ที่เป็น ประเทศทิเบตนะคะข้อ2ติ่งเลยอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เรียนรู้ข้อธรรมจากตัวละครเท่านั้นข้อ2คือเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์คือบรรยากาศของการอยู่ในประเทศทิเบตแล้วการเรียนรู้ธรรมของชาวทิเบตด้วย ว่ามันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการพัฒนาจิตวิญญาณเขายังไงนะคะอันเนี้ยติ่งคิดว่าเราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เต็มๆเลยนะคะส่วนที่3เนี่ยในการที่จะมาบรรยายเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้ว ก็ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านมาก่อน นะคะมีการเว้นวรรคให้ถูกต้องขณะเดียวกันเนี่ย ชื่อของตัวละครนะคะก็เป็นภาษาทิเบต แล้วก็ซึ่งค่อนข้างออกเสียงยาก การเว้นวรรคการออกเสียงเหล่านี้ชื่อเมืองชื่อตัวละคร แล้วขณะเดียวกันเนี่ยสโลกธรรมของท่านมิลาเรปะก็มีความงดงาม ซึ่งเป็นภาษาที่สละสลวยมาก ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การบรรยายแบบทั่วๆไป หรือการเล่าเรื่องทั่วๆไป แต่เป็นการบรรยายโดยที่ตัวของเราเนี่ยต้องเรียนรู้ไปด้วย ขณะเดียวกันเราต้องมีความซาบซึ้ง แล้วก็เข้าใจ ในสิ่งที่หนังสือกำลังสื่อสารออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ผู้รับฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งในเรื่องของธรรมะ ในเรื่องของการนำไปใช้ขณะเดียวกันเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วสิ่งที่ สังคมเป็นอยู่ นะคะ จากข้อธรรมที่ได้จากท่านมิลาเรปะ ขณะเดียวกันก็ เห็นบรรยากาศของการพัฒนาจิตวิญญาณในรูปแบบในสิ่งแวดล้อมของสังคมทิเบต แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยนะคะ เราเปรียบเทียบกันแล้ว เราจะรู้ว่าเป็นประโยชน์มหาศาลกับธรรมในบทนี้สโลกธรรมของท่านมิลาเรปะค่ะ
ครับก็เป็นเวลา3 ปี ได้นะครับกว่าที่จะมาเจอผู้แปล นะครับก็น้องนุ้ยนะครับก็ขอเอ่ยชื่อน้องนุ้ยหน่อยก็คือว่า น้องนุ้ยเนี่ยก็พยายามให้พี่จิวันเนี่ยได้มาเจอกับผู้แปล เพื่อที่จะมาทำงานชิ้นนี้นะครับก็เรื่องราวของมิลาเลปะนั้นนะ เป็นเรื่องราวที่ผมได้ฟังตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาที่เพาะช่าง นะครับก็30 ปีมาแล้วแล้วก็ได้ติดตามเรื่องราวของมิลาเลปะเนี่ยมาตลอดไปทิเบตก็ได้มีโอกาสไปเหยียบดินแดนของมิลาเลปะดินแดนที่ยิ่งใหญ่นะครับ ภูเขาหิมะแล้วก็ได้มาพบกับผู้แปลนะครับก็เลยมาคุยกันว่าจะทำยังไงนะครับเนื่องจากว่ามีรายละเอียดของมิลาเลปะเนี่ยเยอะมากแล้วก็หนังสือ อุทยานธรรมของท่านมิลาเลปะเนี่ยเรียกว่าเป็นรูปแบบของนามธรรมที่แบบแสดงออกมาแบบรูปธรรมเพราะฉะนั้นดนตรีที่จะมาใช้เนี่ย ก็ต้องเป็นดนตรีที่อธิบายเรื่องความลึกซึ้ง เช่นในบทต่างๆเนี่ยมีการพูดถึงฝน พูดถึง ลม พูดถึงธรรมชาติต่างๆแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย ฝนเนี่ยหมายถึงนามธรรมหมายถึงว่าฝนที่มันตกในใจความร้อนในใจ กิเลสโลภโกรธหลงในใจ นะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงบทที่เราจะต้องใส่ดนตรีเนี่ย ดนตรีนั้นก็ต้องเป็นดนตรีที่เป็นแสดงออกในเรื่องของพุทธธรรมหรือเรื่องของธรรมะที่เป็นโลกุตตรธรรมที่จะพาให้พวกเราเนี่ยไปถึงจุดมุ่งหมายที่เหมือนไฮดรอลิกที่จะยกหัวใจเราขึ้นเพราะฉะนั้นอุทยานธรรมที่จะทำเป็น หนังสือเสียงเนี่ย จะต้องเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่เคยมีอาจจะในโลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครทำแล้วก็แปลออกมาได้นะครับก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านที่จะค้นหาความจริงแล้วก็อยากจะได้สิ่งที่สวยงามเรียกว่าเป็นสวยงามจริงๆในชีวิตก็คือ อุทยานธรรมของท่านมิลาเรปะครับ